อยู่ที่เขาใหญ่ มีความสุขมากค่ะทุกคนสวยมาก
ก็จะเป็นบรรยากาศ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jayleen Vibes วันนี้นะคะเราอยู่ที่เขาใหญ่ แล้วเป็นครั้งแรกที่เรามาที่นี่ ได้ถ่ายวอล์กตั้งแต่เข้ามาให้เห็นนะคะ เพราะว่ายุ่งมากอะไรแบบนี้ ก็วันนี้มาถึงเขาใหญ่เป็นครั้งแรกแล้วดีใจมาก แล้วก็ห้องที่นี่นะคะ แบบติดกันสามหลังคือสวย ห้องจัดธีมคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวจะไป insert ให้ดูว่าเป็นยังไง แล้วก็วันนี้เจลินจะพาดูนะคะว่าปาร์ตี้ปาใจจะเป็นยังไงบ้าง เออ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าที่ห้องเนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มแรกนะคะก็คือตรงนี้ ไปกันนะ ทำอะไร เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ เมื่อกี้คือแบบมีคนโป๊นะคะ เอาใหม่เอาใหม่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระจกนะคะ มีที่นั่งตรงนี้เลย คือแบบเป็นอะไรที่เอ่อดี ดีมาก มันเป็นแบบมุมถ่ายรูปให้ทุกคนได้ดูกัน เดี๋ยวจะลองกลับกล้องแล้วก็ให้ทุกคนดูกันนะคะ นี่เลย คือจะเป็นอย่างนี้เลยเฮ้ย เป็นยังไงล่ะ น่ารักไหม ใครอ่ะ โอเคค่ะ ต่อไปเราก็จะไปดูที่เตียงกันเลยว่าเป็นยังไงนะคะ อ่า นี่ค่ะก็เป็นเตียงสองฝั่งแบบนี้ แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไร เหมือนที่ตั้งอะไรเงี้ยนะคะ ชาร์จไฟได้อะไรได้ เห็นไหมว่าน้องเขาแบบเป็นธีมแบบคริสต์มาสคริสต์มาสคริสต์ใจอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะเอ้ยมีตาหนูอะไรนั่นตาหนู <laughs> แล้วก็เป็นแบบมีเตียงข้างบนอย่างนี้นะคะ สองชั้น ลอยฟ้าเตียงลอย
ก็ ไหนๆก็คลิปนี้แบบไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรอีกแล้วเดี๋ยวจะมาเปิดดูกระเป๋าเครื่องสำอางให้ดูกันนะคะว่าพกอะไรมาบ้างอันนี้เป็นกระเป๋าซานริโอนะคะของ คิตตี้ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่อนข้างที่จะ หนักมาก <laughs> คือมานี้มาสองวันหนึ่งคืนนะคะ ก็ น่ารัก เยอะมาก โอเค อย่างแรกจะเป็นกระจกก่อนนะคะ กระจก อันนี้ยี่สิบบาท Palette ตานะคะ ก็คืออันนี้ของ Merrez'ca คือใช้แบบแค่ได้ใช้แค่หลุมเนี้ยกับแบบที่ใช้บ่อยๆก็คือ แบบมีหลุมนี้กับสองหลุมนี้ที่ใช้บ่อย เพราะว่า สีมันออกไปทางโทน warm tone นะคะ ก็ไม่ค่อยได้แต่งหน้าโทน warm tone เหมือนแต่ก่อนแล้วอะไรแบบเนี้ย ก็จะเป็นขนตาคาริโอนะคะ คาริโอ คาริอูอะไรไม่รู้เดี๋ยวจะถอดออก แต่ไม่ถอดดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันตาล้นโอเคเนี่ย ตานะคะก็จะเป็น อันนี้ที่ดัดขนตากับมาสคาร่าเป็นแบบซองพกพาง่ายมากคือแบบไปก็จะเป็นคอนซีลเลอร์นะคะเมอริสกากันแดดจะไปแบบเร็วๆเลยนะคะ กันแดดตัวนี้ดีมากนะคะ กันน้ำกันเหงื่อ มันเป็นแบบเหมือน liquid อะ แล้วก็อันนี้เป็นที่ใช้มาหมดแบบหลายซองมากๆแหละเป็นของ Clear Nose อันนี้ดีแบบดี คือรู้สึกไม่รู้สึกเองไหมแต่ว่ารอยสิวหาย เพราะอันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่หน้าดีขึ้นแบบมากร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูวันนี้นะคะ งานปาก งานปากคือแบบมีโคตรจะเยอะ โคตรจะเยอะอะมากที่บ้านมีแบบเป็นร้อยดูนะนี่คือหนึ่งแล้วก็สองลิปกลอส แล้วก็สาม นารี และก็สี่ เมเบลีนนะคะ นะคะ อันนี้แล้วก็ตัวนี้ โอ ดี บี โอ แล้วก็อันนี้ตัวไฮไลท์เป็น highlight dot อะสีเบอร์ศูนย์ศูนย์เก้า Mary Rose นะคะ อันนี้ ก็ที่ไหนก็คือมี power bank ด้วย มอนชิชิคืออะไรไม่รู้ คือแบบเอามาใส่ในกระเป๋านี้ทำไมกูงง ต่อไปวันนี้ขอป้ายยาหน่อย พัฟนี้เป็นพัฟของ ซูเปอร์มัมนะคะ นุ่มมาก อืม เนี่ย แบบมันแบบใช้ได้ทั้งสองด้านนะทุกคน ทุกคนจะสามารถใช้ได้แบบคอนซีลเลอร์ก็ได้ หรือจะเป็นรองพื้นก็ได้ คือแบบดีไปอีก อืมนั่นแหละค่ะ ทุกคนก็จบการรีวิว <laughs> ทีนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะก็ประมาณนี้แหละทุกคน แบบงงๆอ่ะ คนดูก็งง คนดูงง กูงง โอ <laughs> เคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะตอนกลางคืนว่าเราจะทำอะไรบ้าง นี่นะคะ เวลา กี่โมงละไม่รู้เหมือนกัน ก็ประมาณสองทุ่มจะสามทุ่มนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราก็เพิ่งไปอาบน้ำมาแต่ยังไม่ได้เช็ดหน้าออก ก็ วันนี้มีการปิ้งบาร์บีคิวเดี๋ยวจะแปะรูปตรงนี้ปรึงให้แล้วก็ถ่ายรูปเอออาจจะแบบยังไม่ได้รีวิวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปรีวิวให้ทุกคน ได้เห็นนะ เพราะว่าวันนี้คือ ก็นั่นแหละ วันนี้ก็ยังไม่ค่อยแบบ ได้ถ่ายอะไรเยอะ พรุ่งนี้อาจจะถ่ายมากขึ้นเดี๋ยวเราดูเป็นแบบ เป็นคลิปงงๆเดี๋ยวก็ตัดเดี๋ยวก็ย้อนไปย้อนมาอะไรก็ไม่รู้งงมากเดี๋ยวจะทำ ถ่าย ที่ ถ่ายที่พักให้ดูนะคะคือถูกใจมากการมาเขาใหญ่ครั้งแรกรู้สึกว่าเป็นทริปที่เออรู้แล้วทำไมเขาถึงให้เลือกว่าแบบภูเขากับทะเลเลือกอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็นั่นแหละค่ะเย็นนี้ก็อาจจะยังไม่นอนนะคะ ดู อันนี้ทางที่พักเขาให้เอ่อ เป็นหมวกคลุมผมด้วย ห้องน้ำสวยมากใครมาเขาใหญ่ก็แนะนำที่นี่เลยเดี๋ยวจะแปะที่พักไว้ให้จ้ะตอนนี้คนดูคนติดตามก็ เท่าเดิมเลยอาจจะไม่ยังไม่เพิ่มก็คือเพราะว่าเราไม่ค่อยลงคลิปนะคะก็ I'm so sorry ละกันโอ้นั่นละ เห็นเท้าฉันไหม <laughs> นั่นแหละค่ะวันนี้ก็แฮปปี้มากได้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 กินหมูกระทะกลางภูเขาก็คือเป็นอะไรที่เออรู้แล้วทำไมคนเขาถึงชอบมาแบบเขาใหญ่กันอืม I'm so happy มากถ้าเกิดใครมีเวลานะคะก็มาเขาใหญ่เบื่อทะเลแล้วก็มาภูเขานะคะอืมแต่พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะไปไหนบ้างเออแต่พรุ่งนี้จะคะจะไปถ่ายให้ดูว่าเออมีอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆคือมีสระน้ำแล้วก็มีห้องครัวให้ด้วย คือเลิศเลยล่ะอืม ก็นั่นแหละค่ะแต่ วันนี้ถ่ายรูปพ่อกุบกิบเพราะว่าเหมือนฝนจะตกอ่ะเอออากาศมันก็แสงมันแปลกๆก็เลยยังไม่ถ่าย <laughs> ถ่ายไปก่อนเดี๋ยวเราไปดูกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ See you นี่ก็จะเป็นบรรยากาศข้างนอกนะคะเป็นสระว่ายน้ำ แล้วก็บ้านหลังนึงคือตรงนู้น แล้วก็ข้างหน้าอันนี้เขาก็จะจัดแบบตรีมคริสต์มาสอะไรแบบประมาณนี้นะคะ เชื่อดีมากแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ตั้งหมูกระทะ โซะมาก วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะของการอยู่ที่เขาใหญ่นะคะวันนี้ เสียดายที่ไม่ได้เล่นน้ำนะคะ ใครเล่นน้ำใครเล่นน้ำเธอใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันเดี๋ยวไปรอดูนะคะว่า จะเป็นวัดไหนแล้วก็เดี๋ยวว่าจะมีขึ้น ที่เอ่อขึ้นไปดูบนเขาด้วยนะคะ ตื่นเต้นมากเดี๋ยวรอชมกันค่ะ
ใช้ชิดได้ยังเลยไหม
มีความสุขมากค่ะ